สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Introvert's Diary คนเงียบที่มีอะไรจะเล่า พอดแคสต์ที่พูดถึงความคิด และประสบการณ์ของคนเงียบที่มีอะไรจะเล่า ในตอนที่แล้ว เราได้พูดถึงการรับมือกับความเครียดจากการคาดหวังของตัวเอง วันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงการจัดการกับความวิตกกังวลในชีวิตประจำวัน ความวิตกกังวลมักเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราหลายคน โดยเฉพาะในช่วงที่เราต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่คุ้นเคย หรือการตัดสินใจที่สำคัญ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับวิธีที่ช่วยจัดการกับความวิตกกังวลในชีวิตของเราค่ะ สาเหตุที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ความวิตกกังวล เกิดขึ้นเมื่อเรากลัวว่าผลลัพธ์จากการกระทำของเราจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง หรือเรากลัวสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ความวิตกกังวลที่เกิดจากอนาคต หลายครั้งที่เรามักกังวลเกี่ยวกับอนาคต หรือสิ่งที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งมันทำให้เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน และรู้สึกเครียดเกินไป ความวิตกกังวลจากความไม่แน่นอน การต้องตัดสินใจในเรื่องที่ไม่แน่นอน หรือเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกวิตกกังวล วิธีการจัดการกับความวิตกกังวล การจัดการกับความวิตกกังวล วิธีที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบขึ้น มีหลายวิธีในการจัดการกับความวิตกกังวล ที่สามารถช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้น และไม่ต้องพะวงกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง การหายใจลึกๆ และการฝึกสมาธิ การฝึกหายใจลึกๆ และการนั่งสมาธิ จะช่วยลดระดับความวิตกกังวลในตัวเราได้อย่างมาก การโฟกัสกับสิ่งที่ทำได้ในปัจจุบัน แทนที่จะคิดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ลองหันมาสนใจสิ่งที่ทำได้ในวันนี้ และตั้งใจทำมันให้ดีที่สุด การใช้เวลาในปัจจุบันจะช่วยลดความวิตกกังวลได้ค่ะ พูดคุยกับคนที่ไว้ใจ บางครั้งการพูดคุยกับเพื่อน หรือคนที่ไว้ใจ สามารถช่วยให้เราผ่อนคลาย และไม่ต้องเก็บความกังวลไว้ในใจ การฝึกคิดบวก วิธีที่ช่วยให้เราจัดการกับความวิตกกังวล ความวิตกกังวลมักจะเกิดจากการมองในแง่ลบ หรือคาดหวังสิ่งที่ไม่ดี ดังนั้น การฝึกคิดบวก และการเปลี่ยนมุมมอง เป็นสิ่งที่สามารถช่วยให้เราจัดการกับมันได้ดีขึ้น การตั้งคำถามกับตัวเอง เมื่อเรารู้สึกวิตกกังวล ลองถามตัวเองว่า สิ่งที่กังวลมันจริงไหม และจะมีผลอย่างไรถ้าเกิดขึ้น บางครั้งคำตอบอาจทำให้เรารู้สึกว่าไม่ต้องกังวลมากเกินไปก็ได้ค่ะ การใช้การพูดบวกกับตัวเอง คำพูดบวกๆ เช่น ฉันทำได้ หรือทุกอย่างจะดีขึ้น ช่วยให้เรามีพลังในการรับมือกับสถานการณ์ที่กังวลได้ดีกว่าค่ะ วันนี้เราได้พูดถึงการจัดการกับความวิตกกังวลในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการฝึกหายใจลึกๆ การโฟกัสกับสิ่งที่ทำได้ในปัจจุบัน หรือการฝึกคิดบวกเพื่อเปลี่ยนมุมมอง ลองคิดดูค่ะ ว่าคุณเคยรู้สึกวิตกกังวลบ้างไหม และวิธีไหนที่ช่วยให้คุณรับมือกับความวิตกกังวลนี้ได้บ้าง ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบ EP นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม Introvert's Diary คนเงียบที่มีอะไรจะเล่า เพื่อฟังเรื่องราวและกำลังใจเล็กๆแบบนี้กันอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ